ทีนี้เมื่อไล่เลียงไทม์ไลน์กันมาถึงสหัสวรรษใหม่ไปแล้วนะครับ จะพบว่าเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป ความไม่แน่นอนเองก็มีรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิม เข้าสู่สหัสวรรษใหม่ เศรษฐกิจเติบโตครับ ผู้คนเองก็ต่างมีความมั่งคั่งที่มากขึ้น ขณะเดียวกันครับ ก็ตระหนักถึงเรื่องการวางแผนทางการเงิน รองรับชีวิตที่ไม่แน่นอน รวมถึงชีวิตหลังเกษียณ ด้วยเหตุที่ว่าเมื่อโลกมีวิวัฒนาการที่สูงขึ้น ผู้คนมีอายุยืนยาวมากขึ้น Life span Life expectancy ก็ยาวมากขึ้น มีความหมายแหละครับว่าการวางแผนทางการเงินหลังเกษียณต้องรองรับที่มีช่วงเวลาที่ยาวขึ้นไปด้วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยสำหรับสังคมญี่ปุ่นครับ อัตราการเกิดต่ำลง ผู้สูงอายุมีอายุที่ยืนยาวขึ้นทำให้สัดส่วนของผู้สูงอายุในญี่ปุ่นนะครับสูงขึ้นไปด้วย แน่นอนละครับว่าหลักประกันชีวิตย่อมต้องทวีความสำคัญมากขึ้น สิ่งนี้ไม่ใช่ปรากฏการณ์เฉพาะในสังคมญี่ปุ่นนะครับ หากเป็นปรากฏการณ์ที่หลายๆประเทศก็รวมถึงสังคมไทยของเรานั้นเผชิญอยู่ด้วย ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แบบนี้สังคมของหลายๆประเทศเลยนะครับกลายมาเป็นสังคมผู้สูงอายุ หรือว่า aging society ครับก็มีความหมายว่ามีสัดส่วนประชากรที่มีอายุเกินกว่า หกสิบ ปีนั้น เพิ่มขึ้นมาจนกระทั่งนะครับมีสัดส่วนเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นกรณีของไทยนะครับหรือแม้แก่บางประเทศครับมีสัดส่วนของประชากรที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกรณีของญี่ปุ่นครับนอกจากนี้ผนวกกับอัตราการเกิดที่ต่ำลง ผู้สูงอายุก็มีอายุที่ยืนมากขึ้น แต่ในบางกรณีครับอายุที่ยืนขึ้นหรือว่า life span ที่ยืนยาวขึ้น ไม่ได้มีความหมายว่า health span หรือว่าสุขภาพนั้นจะดีเป็นเงาตามตัวไปด้วย บางคนอายุยืนครับ แต่ว่าพอหลังเกษียณไปแล้วเจอกับปัญหาสุขภาพที่หนักหน่วง จนกระทั่งบางครั้งสวัสดิการของรัฐเองก็อาจจะไม่เพียงพอในการให้การดูแล หนึ่งในกลไกที่คนญี่ปุ่นได้ใช้นะครับก็คือการวางแผนทางการเงินด้วยผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหลากหลายผลิตภัณฑ์การลงทุน การมีกรมธรรม์ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประกันสะสมทรัพย์ ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ เพื่อจะไม่ต้องเป็นภาระให้กับบุตรหลานต้องมาดูแลตัวเอง หรือแม้แต่รัฐ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับที่ก้าวข้ามกรอบของการประกันชีวิตแบบเดิมๆ ก็คือแบบประกันประเภทควบการลงทุน เพราะผู้ถือกรมธรรม์ครับสามารถนำเงินไปลงทุน สร้างผลตอบแทนควบคู่กันกับประกัน ที่ให้ความคุ้มครองได้ควบคู่กันไปด้วย ที่จะทำให้ผู้วางแผนทางการเงินนั้น สามารถได้ทั้งการคุ้มครองชีวิต และผลตอบแทนจากการลงทุน จุดเด่นของกรมธรรม์ประเภทควบการลงทุนหรือว่า Unit Link นะครับก็คือความยืดหยุ่นของการจัดการ ที่สามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์ได้ตลอดต่อเนื่อง แถมสามารถปรับลด และหยุดพักชำระเบี้ยประกันชีวิตได้ แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นครับ สำหรับ Tokio Marine ประกันชีวิต เป็นบริษัทประกันชีวิตแห่งแรกครับ ที่พัฒนาแบบประกันควบการลงทุนที่ชื่อว่า Tokio Beyond ความพิเศษของ Tokio Beyond ที่ไม่เหมือนใครครับ ก็คือบริษัทนั้นไม่คิดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการประกันภัยสำหรับเบี้ยประกันภัยหลักเพื่อความคุ้มครอง ซึ่งโดยทั่วไปแล้วครับ ในตลาดจะมีการคิดค่าธรรมเนียมในส่วนนี้แตกต่างกันไป บางที่ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางบริษัทก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางบริษัทก็สูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็มีนะครับ แต่ Tokio Marine ประกันชีวิตไม่คิดค่าธรรมเนียมในส่วนนี้ คือคิดค่าธรรมเนียม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งถือเป็นประโยชน์ต่อผู้ซื้อประกันเป็นอย่างมาก เพราะเบี้ยประกันที่จ่ายนั้นจะถูกหักเฉพาะส่วนที่เป็นความคุ้มครอง และส่วนที่เหลือทั้งหมดจะนำไปลงทุนได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ซึ่งถือว่าเป็นทางเลือกที่เหนือกว่าคู่แข่งโดยสิ้นเชิง แต่ทั้งนี้ครับ มีเงื่อนไขเดียวที่ผู้เอาประกันต้องรับทราบเอาไว้ ถ้าจะเวนคืนกรมธรรม์ก่อนชำระเบี้ยครบ สิบเอ็ด ปี จะถูกเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการเวนคืน ซึ่งประเด็นนี้ทุกบริษัทมีการกำหนดระยะเวลาเอาไว้นั้นแตกต่างกัน แต่สำหรับ Tokio Beyond ครับ ไม่คิดค่าธรรมเนียมในปีแรก และถ้าชำระเบี้ย สิบเอ็ด ปีขึ้นไป ก็จะสามารถเวนคืนกรมธรรม์เต็มตามมูลค่ารับซื้อคืนหน่วยลงทุน โดยไม่ถูกหักค่าธรรมเนียมการถอนเงินคืนจากกรมธรรม์ ซึ่งระยะเวลา สิบเอ็ด ปีนี่แหละครับ ก็ถือเป็นธรรมดาของการทำประกันชีวิตส่วนใหญ่ ก็จะถือกันยาวเกิน สิบ ปีขึ้นไปอยู่แล้วครับ Tokio Beyond ครับ จึงถือเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตควบการลงทุน เหมาะสมอย่างยิ่งครับสำหรับคนรุ่นใหม่ที่เมื่อเริ่มมีรายได้ ก็ควรวางแผนความคุ้มครอง และเก็บออมพร้อมการลงทุนล่ะครับ เพื่อโอกาสได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่สูงขึ้นในระยะยาว โบราณว่าแบบนี้ครับ คนคำนวณไม่อาจสู้ฟ้าลิขิต ทุกคนอยากใช้ชีวิตอย่างราบรื่นครับ แต่บางสิ่งบางอย่างนั้นอยู่นอกเหนือการควบคุมของตัวเราเอง ดังนั้นหลักประกัน กับบริษัทที่เราไว้ใจ คือสิ่งที่เราสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเราเองในวันที่เราพร้อม ให้ Tokio Marine ครับเป็นหลักประกันของท่าน เพื่อให้ท่านมีชีวิตที่ดีแบบเสี่ย และไม่ต้องอยู่แบบเสี่ยงอีกต่อไป